ครับสวัสดีครับวันนี้ kinteawfeawjadd จะมาแกงปลาลึงครับ ปลาแม่น้ำ ดูครับปลาแม่น้ำ หนึ่งวันครับ มาดูพริกแกงกันเลยครับ กะเพรา ดอกผักชีผักชีไทยผักชียิกๆเราเนี่ยฮะ หอมกระเทียม แล้วก็ใบมะเอ่อผิวมะกรูด ขาตะไคร้ครับ มาใส่ได้เลยครับ ขาตะไคร้ ชีก็ใบก็ไอ้ ดอกกะเพราแล้วเราหั่น หั่นใส่เข้าไปเลยครับ ขา ใส่เข้าไปเลยครับ พริก เอารสเผ็ดเลยผมเพราะ ที่บ้านกินรสจัดครับ ต่อไปเรามาเกลือ เกลือเราใส่ ทีนี้เรามาตำครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำปลากันเลยครับ ปลาลึงนะฮะปลาแม่น้ำครับ มาทำกันครับ ครับปลาลึงนี่ตระกูลพวกปลาเทโพปลาวายปลากดครับ
ว้าวว้าวว้าว
ปลาลึงเนี่ย ปลากดแล้ว ปลาลึงเราทำแล้วครับ เตาฟืน กระทะดำๆมาทำกับกันแบบบ้านๆเลยครับ มาทอดปลากันก่อนเลยครับ ครับทอดเสร็จแล้ว ก็ แบบนี้เลยครับ แกงที่เราเตรียมไว้แล้ว มา ครับเลยครับ เอาไฟแรงหน่อยครับ ครับพริกแกงเรื่องดีแล้วเรามาใส่น้ำเลยครับ ใส่น้ำไปเลยครับพอเดือดดีแล้วเรามาใส่น้ำตาลปี๊บครับครับประมาณเอาครับ หวานพอได้แล้วครับเดี๋ยวมาใส่น้ำตาล ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราใส่ในพริกแกงไว้แล้ว ครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ นี่เลยโรยด้วยใบมะกรูด ครับ รสไม่ต้องครับเพราะเราตัดน้ำตาลปี๊บไปละ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะ อ้าว ครับมาดูสีสันครับ
ว้าว
นี่เลยเรามาชิมกันเลย เนื้อปลาเน้นๆครับ อืม นี่ครับ อืม อร่อยโหสวัสดีครับ